โลกร้อนอาหารหมดกระทบหมีญี่ปุ่นออกจากป่าบุกชุมชนเพราะหิวโซ วิกฤตหมีป่าบุกชุมชนในญี่ปุ่นเติบโตอย่างรุนแรงในปีนี้หลังจากรายงานการโจมตีเพิ่มสูงและผู้เสียชีวิตถึง สิบสาม คนล่าสุดพบหมีหิวโหยบุกเข้าเรียวกังที่ยามากาตะสร้างความเสียหายคนในชุมชนหวาดกลัวขณะที่ผู้เชี่ยวชาญชี้ถึงผลผลิตผลไม้ป่าที่ขาดแคลนคือสาเหตุหลัก วันนี้ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ็น เอช เค รายงานวิกฤตหมีป่าบุกพื้นที่อยู่อาศัยในญี่ปุ่นกำลังกลายเป็นข่าวพาดหัวหลักในสื่อมวลชนของประเทศหลังจากหมีเหล่านี้ไม่ยอมอยู่นิ่งในป่าแต่เริ่มบุกเข้าไปในเขตชุมชนและเมืองใหญ่ส่งผลให้เกิดการโจมตีมนุษย์เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ โดยในปีงบประมาณปัจจุบันซึ่งสิ้นสุดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีรายงานผู้เสียชีวิตจากหมีถึง สิบสาม รายซึ่งเป็นสถิติสูงสุดที่เคยบันทึกไว้สถานการณ์นี้ไม่เพียงสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านแต่ยังบังคับให้หน่วยงานรัฐและชุมชนต้องปรับตัวรับมืออย่างเร่งด่วน เหตุการณ์ล่าสุดที่จุดประกายความตื่นตระหนกเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในจังหวัดยามากาตะทางตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นที่เรียวกังแห่งหนึ่งซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัวหมีตัวหนึ่งบุกเข้ามาแบบไม่ได้รับเชิญสร้างความโกลาหลภายในอาคารด้วยการทำลายข้าวของและเฟอร์นิเจอร์จนเจ้าของครอบครัวต้องรีบอพยพหนีไปอย่างปลอดภัย ซาซากิคาซุโอะเจ้าของเรียวกังเล่าว่าเคยเห็นหมีตัวนี้ลาดตระเวนใกล้เคียงอาคารตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก่อนจึงตัดสินใจปิดกิจการชั่วคราวและเตรียมปิดฤดูหนาวเร็วกว่ากำหนดหมีอาจเคยเดินเตร็ดเตร่ใกล้เรียวกังมาก่อนแต่ไม่เคยบุกเข้ามาภายในตัวอาคารแบบนี้มาก่อนเขากล่าวด้วยน้ำเสียงกังวล ไม่ใช่แค่ยามากาตะเท่านั้นแต่ชุมชนทั่วทั้งภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของญี่ปุ่นกำลังเผชิญกับความหวาดกลัวที่คล้ายคลึงกันในจังหวัดอิวาเตะผู้ปกครองจำนวนมากเริ่มกังวลถึงความปลอดภัยของบุตรหลานโดยเรียกร้องให้รถบัสโรงเรียนปรับเส้นทางส่งนักเรียนให้ใกล้บ้านมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินเท้าผ่านเส้นทางที่อาจมีหมีซุ่มโจมตี ซูกิโมโตะ ชูทาโร่ผู้ประกอบการรถแท็กซี่และรถบัสโรงเรียนในพื้นที่เปิดเผยว่ารถบัสไม่สามารถเข้าไปในถนนแคบๆได้ทำให้การปกป้องเด็กๆเป็นความท้าทายครั้งใหญ่สถานการณ์นี้ไม่เพียงกระทบต่อชีวิตประจำวันแต่ยังสร้างแรงกดดันให้หน่วยงานท้องถิ่นต้องเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังเช่นการติดตั้งกล้องวงจรปิดและการรณรงค์ให้ชาวบ้านเก็บขยะให้มิดชิดเพื่อไม่ให้กลิ่นอาหารล่อหมีเข้ามา ผู้เชี่ยวชาญหลายรายชี้ว่าสาเหตุหลักของวิกฤตนี้มาจากความหิวโหยของหมีซึ่งบังคับให้พวกมันต้องออกจากถิ่นฐานตามธรรมชาติเพื่อหาอาหารในพื้นที่มนุษย์ศาสตราจารย์โคอิเกะชินซูเกะจากมหาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีโตเกียวอธิบายว่าหมีเหล่านี้อาจกำลังเดินทางไปในพื้นที่ที่กว้างขวางขึ้นเนื่องจากผลเอคอนหรือผลของต้นโอกอที่อาหารหลักในฤดูใบไม้ร่วงอาจขาดแคลนรวมถึงถั่วชนิดอื่นๆด้วย คำอธิบายนี้สอดคล้องกับมุมมองของหน่วยงานป่าไม้แห่งชาติญี่ปุ่นซึ่งยืนยันว่าผลผลิตถั่วเบสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือปีนี้ต่ำผิดปกติเนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนและภัยแล้งส่งผลให้หมีหิวโหยและเสี่ยงบุกชุมชนมากขึ้น สถานการณ์วิกฤตหมีในญี่ปุ่นนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ปีนี้ดูเหมือนจะรุนแรงกว่าที่เคยหน่วยงานรัฐกำลังเร่งรณรงค์ให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางคนเดียวในป่าและเพิ่มการติดตามประชากรหมีผ่านเทคโนโลยีดาวเทียมขณะที่ชุมชนท้องถิ่นเรียกร้องให้รัฐบาลจัดสรรงบประมาณมากขึ้นสำหรับมาตรการป้องกันหากไม่ได้รับการแก้ไขสถานการณ์นี้อาจลุกลามไปยังพื้นที่อื่นๆของญี่ปุ่นสร้างความเสียหายทั้งทางเศรษฐกิจและชีวิตของประชาชนต่อไป อ่านข่าวอื่น กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศชสิบเก้าเตือนพายุ คันแมกี ฝนตกหนักถึงหนักมากช่วงวันที่ แปดถึงเก้า พฤศจิกายน หกแปด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทป ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช คอนเทนต์ สแลช สามห้าแปดสามสี่เจ็ด เปิดช่องว่างนอมินีกลุ่มทุน สวมสิทธิ์ กินรวบโควต้าสลาก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เทป ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช นิวส์ สแลช คอนเทนต์ สแลช สามห้าแปดสามสี่หก